เจอกองพล
คุณเป็นใครอ่ะเป็นนักต่อราคาเหรอ
ฮะ
ถ้าร้อยห้าสิบก็หกใบก็เก้าร้อยแล้วนะ
อากาศยาน
ก็เป็นเจ้าของลอสคุณไง
โอ้
เขาก็พูดถูกนะ
ก็ก็มันบวกเลขตัว
อืม
แล้ว ไม่น่าเลยคุยกับทัศกรชาติผิดไป
ไม่ให้ย้อนนะครับเออมันเป็นแข่งจริงจังอ่ะ
ครับน้องครับน้องก็ได้โอ้
อุ้ยเล่นคล่องเว้ยเฮ้ย คล่องกว่าคอนเมื่อกี้อีก
แล้วความของกอบลิสมา
มันไม่ มันไม่คิดอะไรมากเลยเทคนิค
เออพี่มีแมงดาด้วยพี่ใส่เท่าไหร่อ่ะ
ใส่สิบครับผม
เป็นบัดดี้ครับน้องตัวนี้
สามอ่ะ
ต้องสูตรไปดิ
อ๋อ
แมงดาชาจู
ตัวนี้ต่างราคา
ไม่มีอะไร
โอ้โหไม่ใส่การ์ดขาวๆด้วยเก็บการ์ดเลยไหม
ใส่ไหมอะ
รำสนุกเลยคนไทย
เราสนุก ยิ้มหลาก่อนชอบหลาเห็นลำแบบนี้
แต่ก่อนชอบรัม
เฮ้ย รีบเหรอเราอะ
เฮ้ยสวยได้เลยเหรอ
แน่นอนแน่นอน
เสิร์ชการ์ดอะไรก็ได้
มาบอกปลดท็อปเหรอ
ให้มัน
ใช่
ปล่อยมันเสิร์ฟๆไปเถอะขี้เกียจร้อยให้มันรำจนถึงก้นกองเหมือนกัน
ตาเราเอง
แต่เดี๋ยวก็รำต่ออยู่เดียว
เป็นไปไม่ได้
ใช่เป็นไปไม่ได้หรอก
ทิกอากูเนีย
คิดคุณคิดครุ่นคิด
โอ้แล้วไม่เก่งจังเลยนี่
อย่า
เราไม่ตะกุกตะกักเลยมันลื่นปื้ดลื่นปื้ด
โอ้โหเล่นคล่องมากเลยอ่ะ
มันลื่นปื๊ดนี่
เฮ้ยอันนี้ไม้ตายกู
แน่นอนแน่นอน
<laughs>
ผมเห็นจากพิธีมาเยอะ
แล้วก็แล้วก็ธงก็ไปแปะไปแปะเกตใช่ไหม
เอาคุณรู้ได้ไงอะ
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย
หยิบแมงดาหยิบแมงดา
ไม่ไม่ไม่หยิบบัดดี้ของผมขึ้นไป
คุณกลัวโดน นู่นนี่นั่นเหรอ
ใช่คุณโดนนี่นั่นตาย
แค่นี้ก็โดนนู่นนี่นั่นตายแล้วไหม
แล้วก็น่าคิดนะ
เอ้ย เอ้ยมันรวมกันไปแล้วเปล่าผมผมไม่ทันเห็นนะเมื่อกี้
เอ้ยเมื่อกี้ผมใช้ความเร็วสูงคุณมองไม่เห็นหรอก
เมื่อกี้โดนเกมร้อนแล้วนะเป็นผมอ่ะ
เอ้ย
เป็นผมผมแจกเกมร้อนเรียกจันแล้วนะ
อะไรอะไรคุณอยู่ข้างสนามคุณอย่าพูดดิ
คุณเยอะนะ
อุ้ย
เฮ้ยคุณเป็นใครอ่ะ
เริ่ม turn เริ่ม turn
จริง
ลุกกี้
ตอนเริ่มถึง
แมงดา
ไม่รอเลยเหรอ
ไม่รอไม่รอ
อืม เล่นไม่รอเล่นสจุกเลย
ยังแค่สองเองพี่ตีก็แปดคี มีตัวผู้หญิงบ้ามทองขายนะครับสนใจบี
เอ้ยรวยจังอะ
อยากได้จัง
แน่นอนอยู่แล้ว
ของหายากนะครับ
นะครับแจกทุกคนที่ไปงาน
อันนี้มันทำอะไรนะลบลบขี้เหรอป้อง
จะชาร์จ
อืมใช่ใช่ลบสองขีด
โดมสองขี้นู้
จั่ว
คุณต้องเล่นท่าห้าขี้เหลา
ไม่มี
เนี่ยถ้าแบบใบนี้ฟอยล์ปั๊มทองมันต้องสวยมากๆเลยครับ
ก็แจกนี่ใช่ไหม
นี่น้องร้อนเหรอ นี่น้องร้อนตังเหรอ
ร้อนร้อนเหรอ
แต่โยนทิ้งที่บ้านหมดเลยนะครับ
เราได้ตังค์มาตั้งห้าพันน้องหายไปไหนหมดแล้วน้อง
แบบโนไลคิง
แล้วมัน
เอส วี อาร์ ครับผม
มันกลายเป็น กลายเป็นนี่อะไรกันไม่รู้
ไอ้อย่าลืมไปดีๆระเบิดนี่นะ
ต้องไปหาอีกไหมนู่นนะลืมนะ
แต่พี่ว่าทำอะไรน้องไม่ได้หรอกตอนนี้
อะไรได้พี่ไม่มีการบึ้งเลยตอนนี้
เฮ้ย
<laughs> มันเหนียวมันมีโซกาดอยู่
โชว์โชว์โชว์ อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ร้านเรามีสองเกมการ์ดทำไมมีสามใบอะ
<laughs> ไปโดมาจากเด็กนี่นั้นขายต่อประกาศนียบัตร
ฮะ
อ่ะไปเลย
ตี
ตีระเบิดไหนระเบิด
ระเบิดไอเทม
สองสองครั้งเลยเปล่า
สองครั้งเลย
เฮ้ย กระโดดตายจั่ว
อ่ะตีกลาง ระเบิดกลางข้าง
ไม่ได้เมื่อกี้ตีอะไรอ่ะ
อ่ะตีกลางแต่มันโดดมาโดดเป่า
ทีนี้ ทีนี้เผาเผาเผามันจะหมดทีนี้
อ๋อโดดดูดเป้า
แต่มันก็โดนลบคริโทไว้แล้วอ่ะมัน
อืม
ตีเล่นๆเฮ้ย
เข้าครับ อืม
โดนบวกไปหนึ่งไลฟ์เพราะมันติดลบสอง <laughs> เลยจบ
รอรอ
ชิน
ก็เดินจั่ว ชาร์จจั่ว เพื่อ
คิดดูในในงานยังอุตส่าห์แจกกองพลเป็นทองเป็นฟอยล์มา เรตติ้งดีไงวะ
มั้ง หรือมันก็ไม่มีอะไรทำ
ขึ้นเลย
นึกว่าแม่งหลาด พี อาร์ ด้วยนะอ๋อหลาดเก่า
เห็นแจก
ยิงสอง
ไอ้นั่นกองพลกับโอเวอร์เคลสนะของแม็กดราก้อน
ใช่
โอ้ยฟาร์มสนุกมืออีกแล้วดูเขาเล่นคล่องดูเขามีชีวิตจิตใจ
การแล้วครับ
ชีวิตชีวาเหลือเกิน
อุ้ย
แบทเทิลแบทเทิล ไปเลย
ตัวไหนอ๋อซื้อเหรอปั๊มทอง
อ่า ลิงก์
สามหก
อ่าระเบิดไปสามรอบก่อน
เจ็ดแปด
แล้วก็ยิงสามไลท์
เฮ้ย
เออคุณอย่าทันอย่าละลายของเลยเฮ้ย
เฮ้ย อ่า แล้วก็ส่ง
แปดคลิก
ทั้งหมดเจ็ดคริติคอล
เฮ้ย
อ่าซื้ออีปั๊มทองมาแล้วหนึ่งศูนย์
หึสี่ปั๊มทอง
ไปไปไปที่เกียจเจอนี่
เออสี่อ่า ไอ้บัดดี้แลบัดดี้แล
เดี๋ยว เอฟ พีเคดู
แต่ดราก้อนกับเลเจเอเลเจน
อ่ะตาสอง กองพลเริ่มก่อน
ร้อยห้าสิบได้
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ร้อยห้าสิบได้ยกเว้นสองอันเพราะราคาตลาดนั้นผมว่าดีอยู่ผมขายตลาดราคาสามร้อยออกแล้วเลเจนอะ
อ๋อ อ๋องั้นค่อยซื้อหลังงั้นเดี๋ยว
แต่ถ้ามึงขายไปร้อยห้าสิบตอนนี้ เขาจะฟ้องโอนตังในบัญชีมึงทันทีเลย
ตีเลยเหรอ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเขาเขาเกากางเกงแล้วจะหยิบเป๋าตังค์แล้วเมื่อกี้อะ
ไม่กูเอากูคันไข่
อ๋อ
อ่ะตัดไหมเดี๋ยวได้จั่วแล้วก็เข้านั้นอีก
อะไรพี่ยาวเลยยาวเลย
เจ็ดเจ็ดพัน จะเป็นอาร์ตนี้ด้วยนะ
อ่า
ดี
อาร์ตกับอาร์ตปกติมันอะไรฮะ
ดีกว่ามึงเล่นครั้งนี้แล้วถ้าไปหาดีเอ็นปั๊มทองดีเอ็นปั๊มซีดอยู่แล้วกัน
ยากกว่า
ใช่ แต่ถ้าอยากเล่นดีเอ็นสนใจได้นะ สี่ร้อยห้าสิบครับน้อง
เหี้ย สามร้อยรวมส่งมึงรับเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยน้องแม่งกดราคา
มันไม่ย้ำไม่หยุดเลยไอ้นี่
เป็นกู กูซื้อแล้ว
เอาไหมพรี่
เอาไหมครับพี่ สี่ร้อยบาทเท่านั้น
รวมส่งให้ด้วย
ใช่รวมส่งแล้วก็ใบละสามร้อยห้าสิบ
ถือว่า
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่
ถือว่ากูสั่งไปแล้วแต่กูไม่สั่งรอบแรกยังไง
ถ้ามึงไม่สั่งเพิ่ม
ก็ตอนนั้นนึกว่ามีอยู่แล้วอ่ะ
ไม่นับจุดจุดนี้
ไอ้เหี้ยไปบิดราคาที่นี่ดีกว่าไม่ตั้งแต่ยี่สิบเก้าพฤศจิกาแล้ว
แล้วนับจุดจุดนี้จ้ะ
เริ่ม
อะไรพี่
สี่ critical
เหลือหกเหลือหก
บัตเตอร์เฟสจบ
นะ ชาร์จสอง
น่าจะไม่ค่อยมีอ่ะ
เฮ้ย
น้องก็มีอยู่ไหมโมโมรอบใหม่น้องก็เอาที่น้อง
เปิดมาก็เอาเลยเหรอ
แน่นอนแน่นอน
ไว้อะ โมโมรอบใหม่น้องเอาไปยัง ยัง อ๋อเดี๋ยวดูโมโม
แต่การเล่นบัดดี้ไฟแท้จริง
ไปบอกมาแล้วขอไม่เกินครับที่เหลือ
ช่วงนี้พี่ทีมมาพี่ก็ลืม ไปแล้วว่าช่วงไหนวะ
ตัดเลยพี่
มา
โอเค
กัดสุดท้าย
ตัว ชาร์จตัว
ขอที่ทีม
ability อันนี้กันบึ้มแล้วก็เด้งด้วย
เฮ้ย
ตัวสอง
โดมรถมาอีกแล้ว
แน่นอนแน่นอน ยิงสองไลท์
เอาไว้เลยใช่ไหมนี่
ได้เลย เดี๋ยวก็โทษนะ
และสี่
มันจะมีเออปั๊มไอ้นี้น้องเปิดยัง อ่ะดูนี้ด้วย
ที่ผมหยิบเฉพาะที่ผมยังไม่มี
น่าอ่าดูดูให้พี่หน่อย
สลายคอ
เฮ้ยมีแค่นี้เหรอ
แน่นอน
ตายหอง
final เลย
เอ้ยทำไร
ยิงสิบ ปีคอร์แล้วตอนนี้
มีอะไรนะ
อ่ะสลายกอไปแล้วตอนนี้ใช่
อ๋อฟรีคอร์แล้วก็ยิงสิบ
ไม่ตีก่อนเหรอ
ใช่ยิงสิบฟรีไม่ตีไม่ตี แล้วผมจะไม่บีเอ็มอีกฝ่ายด้วยการยื้อ
ไม่ถ้าน้องตี
ผมจะไม่ทำตัวเป็นเจ้าของร้าน
ถ้าน้องตีมาตามจริงพี่กันแล้วปืนไล่หนี
ไม่ไม่อันนี้ห้ามอยู่แล้ว
เออว่ะ
อ๋อไม่เดี๋ยวยังไงนะดีดีเอ็นนี่ย่อมาจากอะไรอ่ะ
แบดแมนเนอร์นิสัยเสีย
อ๋อ บี เอ็ม เหรอเขาเรียก
อืม
อ่าสองศูนย์ ที่บ้องเคยบอกว่าซ้ำศพนี่เอง